สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกัน 3 วิธีการผ่อนบ้านให้หมดไวทำยังไงดี จะทำให้หนี้บ้านของคุณหมดไวขึ้น เราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะสำหรับข้อที่ 1 เลยเราก็เลือกที่จะโปะเงินต้น ถ้าสำหรับท่านใดที่มีความสามารถในการผ่อนอยู่เราก็สามารถเพิ่มงวดผ่อนได้นะคะจำนวนที่เราจะส่งธนาคารนั่นเองค่ะ หรือว่าทำการ เพิ่มเงินผ่อนขึ้น 1-2 ครั้งต่อปี จะทำให้บ้านของคุณหมดไวขึ้นค่ะสำหรับข้อที่ 2 เลยก็คือทำการรีไฟแนนซ์หรือว่าทำการ retention ไม่ว่าจะขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิม หรือว่าเราจะย้ายทำการรีไฟแนนซ์ก็สามารถช่วยให้ดอกเบี้ยของคุณลดลงได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับข้อที่ 3 เลยก็คือเราควรจะผ่อนหนี้ให้ตรงเวลาแบบนี้ทุกๆเดือนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไม่มีดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นตรงนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญคุณก็สามารถ ทำการรีไฟแนนซ์หรือว่า retention ได้เพราะว่าเครดิตของเรายังดีอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเราจะมีสาระดีๆเรื่องบ้าน และสินเชื่อมาฝากอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ